สวัสดีค่ะ สวัสดีกันมืดมืดสายๆของวันหนึ่งเลยนะคะ คือ late แล้วล่ะค่ะ คือวันนี้นะคะ วันพาพี่ๆน้องๆไปเที่ยวคาร์ลสตาเมืองใหญ่ แล้ววันก็ไปกินอาหารไทยบุฟเฟ่มาเยอะมากๆตอนมื้อเที่ยงนะคะ 11 โมงถึงเที่ยงนะคะ กินแบบเยอะจริงๆค่ะ เลยคิดว่าตัวเองนะ จะไม่กินอะไรตอนเย็นแล้วค่ะ ปรากฏว่าหิวมากจ้า ทีนี้นะคะ วันสั่งปลาร้าออนไลน์ไป คือถ้าหิวแบบนี้มันต้องส้มตำเลยค่ะ แล้วมันเป็นรอบวันที่เราจะยังไม่ซื้ออาหารนะคะ คือเราต้องพยายามคลีนตู้เย็นก่อนนะคะ นี่คือกฎของครอบครัวเราค่ะ คือซื้ออะไรมาสำหรับ1อาทิตย์แล้วเราต้องกินให้หมดก่อนนะคะ เพราะฉะนั้น <laughs> โอ้ยวันหิวมากเลย ปลาร้าก็ยังไม่มี คือปลาร้านะหมดสต็อก แล้วก็แตงกวาจะตำก็ไม่มีค่ะ โอ้ยหิวมาก ทีนี้วันจะมาพาพี่ๆน้องๆมาดูค่ะว่าเมนูล้างตู้เย็นวันนี้นะคะ มันจะได้อะไรกิน แต่มันต้องแบบเบาๆสลัดๆนะคะ แล้วมาดูกันว่ามันเหลืออะไรบ้าง รอบการซื้อของก็คือวันอาทิตย์ หรือไม่ก็วันจันทร์นะคะ เราอาจจะไปซื้อของกินกันวันจันทร์ จริงๆของกินนะมันมีเยอะ เพียงแต่อาหารที่เราจะกินตอนเย็นแบบว่าแซ่บๆเนี่ย มันไม่มีแล้วจ้า พ่อแม่พี่น้องจ๋า เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าเมนูล้างตู้เย็นจะเป็นอะไรจ้า ตามไปชมกันค่ะ เจอถั่วงอกที่ว่าเราเพาะเองนะคะ ได้หนึ่งอย่างแล้วนะคะ คือมันต้องตำส้มตำแน่ค่ะ แต่ว่ามันจะตำใส่อะไร เพราะว่า มันไม่มีปลาร้า ทีนี้เห็นตู้เย็นกันไหมคะ ตู้เย็นคือแบบว่า โอ๊ย หาที่ตั้งกล้องให้ดูค่ะ โอ๊ย อาย อาย ไม่ค่อยเรียบร้อยนัก มันเกลี้ยงจริงๆค่ะ ตู้เย็นวันนะคะ คือมันเกลี้ยงมาก ไอ้ที่อยู่ๆนี่คือแทบจะไม่เป็นอาหารแล้วนะคะ เมื่อกี้คุณสามีสั่งต้มไข่ นั่นก็หิวอ่ะ ทีแรกคิดว่าวันหิวคนเดียว เขาสั่งต้มไข่ เพราะฉะนั้นวันก็จะต้มด้วย1ใบค่ะ ของเขา2ของเรา1ดูค่ะ ไข่ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ จะบอกว่าเราสองคนสามีภรรยานะคะ เงินไม่ให้กระเด็นเลยล่ะค่ะ ซื้ออะไรมาต้องกินให้หมด นี่คือแบบ วันก็ยอมรับกับกติกาแบบนี้นะคะ เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องทิ้งเงิน เงินเมืองนอกหายากมากๆนะคะพี่น้อง ทีนี้ มันมี ไส้กรอกรสชาติเหมือนหมูยอนะคะ วันไม่กินหมูยอเมืองไทยนะคะ เพราะว่าแพงมากจ้า วันซื้อไส้กรอกเยอรมันที่เป็นสีขาวแบบนี้ค่ะ รสชาติเหมือนหมูยอแล้วก็ถูกมากเลยนะคะ พี่น้องที่อยู่สวีเดนนอร์เวย์ ซื้อเลยค่ะยี่ห้อนี่ไส้กรอกที่เป็นสีขาวนะคะ รสชาติเหมือนหมูยอแล้วก็ราคาถูกค่ะ คือราคาเราแตะต้องได้นั่นเองนะคะ จะบอกว่ากล้องมันจะคว่ำค่ะ ทีนี้เราไปดูต่อนะคะ ว่าเราจะได้อะไรเพิ่ม กะหล่ำปลีค่ะ ผักเห็นไหมคะ เกลี้ยงหมดเลย โชคดีมีมะนาวกับมะเขือเทศ เหลือเท่านี้จริงๆค่ะ โอ้ยตู้เย็นร้อน แครอทจ้า ขอกินน้ำเบอร์รี่ก่อนนะคะ หิว แครอทจ้า นั่นแหละ สรุปว่าเราจะตำแครอทกันนะคะ ใส่ ถั่วงอก แล้วก็ใส่กะหล่ำปลีด้วยจ้า ไปดูกันค่ะ ไปดูกันค่ะ เมนูล้างตู้เย็นจริงๆนะคะ ล้างจริงๆค่ะ จะออกมาเป็นอะไร แล้วก็ตำนะ ไม่มีปลาร้าค่ะ แต่ว่าวันนี้ที่วันบอกว่าวันซื้อปูมานะคะ ดีๆที่มีปู เพราะว่าวันสั่งปลาร้าไป2กระปุกแล้ว เอ้ย 2ขวดแล้วค่ะ มันพอสำหรับ 2-3 เดือนนะคะ ทีนี้ <laughs> ก็รอ วันนี้ไปร้านไทยก็ไม่ได้ซื้อปลาร้าค่ะ พอกลับมาถึงบ้าน เฮ้ย ทำไมเราไม่ซื้อมาสักหนึ่ง เรียกว่าอะไรคะ สักหนึ่งกระปุกนะคะ 1ขวดเอามากินก่อนเนาะ เขาบอกว่าส่งมาให้แล้วค่ะ ส่งของในสวีเดนนะก็จะประมาณแบบ 2-3 วันนะคะ ส่งวันนี้ก็น่าจะถึงวันพุธค่ะ อดใจรอ อดใจรอ แล้วไปวันนี้ลืมซื้อขนมจีนด้วยค่ะ โอ้ย ได้ทำขนมจีนกินเอง เส้นขนมจีนกินเองแน่ๆค่ะ ทีแรกว่าจะไม่กินจริงๆค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองกินหนักแล้วนะคะ พอมันหิวนะ กินก่อนเลย ไม่งั้นได้ตื่น ไม่งั้นได้ตื่นตอนดึกๆอีกเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าเวลาท้องมันหิวมันก็จะนอนไม่หลับ ตอนนี้นะคะ ทุ่มครึ่งค่ะ <laughs> บ้านนี้นอน2ทุ่มนะคะ หรือไม่ก็3ทุ่ม แต่ทุ่มครึ่งก็คือ ยังไม่สายเกินไปเนาะ ขอ สับแครอทก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเมนูล้างตู้เย็นวันเนี่ย กินกับอะไรบ้าง ตามมันใส่อะไรบ้าง รอชมจ้า ไม่ตำเยอะจนเกินไปนะคะ ไม่งั้นมันก็จะไม่ไดเอทอีกอะค่ะ นี่ใส่ถั่วงอกค่ะ ตำเหมือนตำเกาเหลา <laughs> ใช่ใช่ ไม่มีมะละกอ เรียกตำเกาเหลาสะเท่เลยกะหล่ำปีค่ะ หมดอะผักสดจะหมดตู้เย็นนะคะ แล้วก็ มะเขือเทศค่ะ อันนี้ล้างแล้วนะคะ พอแล้วค่ะ ตำเยอะเดี๋ยวจะอ้วนนะคะ เดี๋ยวเรารอไส้กรอกกับไข่ค่ะ เอาหมูยอกับกุ้งลงก่อนเลยค่ะ นี่นะคะ ไส้กรอกฝรั่งค่ะ วันเคยแนะนำลงไปในคลิปก่อนหน้านั้นแล้วนะคะ สำหรับพี่ๆน้องๆที่อยู่เมืองนอกประหยัดเงินค่ะ เพราะว่าหมูยอมาจากเมืองไทยมาด้วยเครื่องบินแพงมาก อันนี้คือมีอยู่ที่นี่นะคะ นี่โขลก เกาเหลาเกาเหลา นี่เลยจ้า โอ้ย แซ่บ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  เมนูนี้คือ เกาเหลาปูค่ะ เกาเหลาส้มตำนะจ๊ะ เสร็จแล้วจ้า ส่วนอันนี้ก็คือผักแกล้มของเรานะคะ นี่ จัดก่อน จัดก่อน <laughs> เหมือนจะสวย เหมือนจะสวยนะ โอ้ย แซ่บแซ่บแซ่บ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ หามุมให้มองกันค่ะ นี่จ้า เกาเหลา ส้มตำเกาเหลาจ้า เรียบร้อยมาก หมูยอกระเด็นออกนอกจานอีกแล้วค่ะ นี่แหละค่ะเมนูล้างตู้เย็นของเราจ้าโอ้ยรสชาติ หอมมากหอมมาก นี่จ้า ขอชิมไอ้ที่กระเด็นนะ เมนูล้างตู้เย็น เกาเหลาปูจ้า ส้มตำตำแบบเกาเหลานะคะ มากินด้วยกันค่ะ